ทางหนีไฟมีของกีดขวางเสี่ยงนะครับผมเสี่ยงมากตอนฉุกเฉิน ในภาวะปกติอาจจะไม่มีใครสนใจนะครับผมอย่างดูข่าวที่ผ่านๆมา แต่ตอนเกิดอุบัติเหตุ วินาทีเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคนทั้งโกดังคนทั้งโรงงานได้เลยนะครับผมทำไมของแค่ชิ้นเดียวถึงอันตรายง่ายๆเลยทำให้หนีออกไม่ทันตอนเกิดเพลิงไหม้หรือเกิดอันตรายนะครับเกิดการแย่งกันออกติดขัดเหยียบกันควันไฟหนาคนล้มชนสิ่งของที่มองไม่เห็นทำให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเข้ามาก็ไม่ทันเวลานะครับเคยเกิดเหตุการณ์จริงนะครับผมรถเข็นกีดขวางประตูหนีไฟคนติดอยู่ข้างในโอ้โหอันนี้ไม่รู้จะทำไงนะครับว่ากล่องหรือลังหรือพาเลทวางชิดประตูจนเปิดไม่ออก คนล้มเพราะสายไฟหรือพาเลทวางขวางทาง ข้อปฏิบัติควรทำทันทีนะครับผมตรวจทางหนีไฟทุกทางเลยนะครับผมทั้งต้นทางทั้งปลายทางต้องโล่งเสมอ เหตุไม่เคยเกิดต้องยิ่งทำไว้นะครับ อะไรไม่เคยเกิดมักจะเกิดได้เสมอ ป้ายบอกทางไฟส่องทางต้องใช้ได้จริง ติดกล้องเช็คย้อนหลังได้ว่ามีใครละเมิดตรงนี้หรือเปล่านะครับผมห้ามวางของขวางประตูหรือแนวทางเดินเด็ดขาดนะครับ ก็จำไว้กันนะครับ ไม่มีใครเคยคิดว่ามันจะเกิดกับเรา จนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับผมอ่ะยังไงก็ใครเคยเจอเมื่อตอนเกิดอุบัติเหตุ อย่างไฟไหม้อย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วเจอของขวางทางเนี่ยแล้วมันเสี่ยงมากช่วยคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยครับ